皆さんおはようございます。Nisenseiです。どうぞよろしくお願いします。今日日本語を勉強しましょう。ค่ะวันนี้นะคะมาพบกันกับ Nisensei อีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ新しい言葉คำศัพท์ใหม่ 経済経済เศรษฐกิจ好き産業産業อุตสาหกรรม好き工業工業อุตสาหกรรม好き農業農業เกษตรกรรม好き工場工場โรงงานอุตสาหกรรม好きเซ製品製品ผลิตภัณฑ์สินค้า好きขี้ไข่ขี้ไข่เครื่องจักร好きไข่ไก่ไข่ไก่ต่างประเทศ好き貿易貿易การค้าระหว่างประเทศ好き原料原料วัตถุดิบ好き材料材料ส่วนผสม好き石油石油น้ำมัน好き工事する工事するการก่อสร้างตัวอย่างเช่น建物を工事するก่อสร้างตึก好き生産する生産するผลิต ตัวอย่างเช่นパソコンを生産するผลิตคอมพิวเตอร์好き輸出する輸出するส่งออก ตัวอย่างเช่น米を輸出するแปลว่าส่งออกข้าวค่ะ好き輸入する輸入するนำเข้าค่ะ ตัวอย่างเช่น石油を輸入するนะคะ แปลว่านำเข้าน้ำมันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บะเมงของเซนเซเป็นอะไรนะคะ เราลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะはいじゃあ冬はどこへ行くの冬はどこへ行くのはいじゃあ今年の冬こそスキーに行こう今年の冬こそスキーに行こうอ่าประโยคนี้นะคะอ่าคนเสื้อสีเขียวถามว่า冬はどこへ行くのนะคะฤดูหนาวไปเที่ยวที่ไหนหรอนะคะ ส่วนคนเสื้อสีฟ้าก็เลยตอบว่า今年の冬こそスキーに行こうอ่ะพวกเราเห็นคำว่าこそこそは何ですかพวกเราเคยได้ยินคำว่าこそไหมคะอ่ะสำหรับไวยากรณ์วันนี้นะคะ ที่เซจะสอนนะคะ เป็นเรื่องของโคโซนั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าโคโซเนี่ยมันมีหน้าที่หรือวิธีการใช้ยังไงค่ะอ่ะโคโซในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เป็นคำช่วยสำหรับต่อท้ายคำชนิดต่างๆ เพื่อเน้นคำนามนั้นให้โดดเด่นเป็นพิเศษ หรือเพื่อเน้นคำคำนั้นให้ดูเด่นหรือพิเศษขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะ โคโซนะคะ วิธีการใช้คำนามบวกโคโซใช้ยังไงเราไปดูกันค่ะ เช่น โคโทชิโคโซ โคโทชิโคโซ โคโทชิแปลว่าปีนี้ใช่ไหมคะ ปีนี้เท่านั้น ปีนี้จุดๆๆปกตินะคะ เราจะพูดว่าโคโทชิวะนิฮงเอะอิคิมัส ปีนี้จะไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ทีนี้เราเปลี่ยนคำช่วยว่าเป็นโคโซ โคโทชิโคโซนิฮงเอะอิคิมัสนะคะ ก็จะแปลว่าปีนี้เท่านั้น ปีนี้นี่แหละที่ฉันจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เป็นการเน้นย้ำว่าปีนี้ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้นั่นเองค่ะ ให้จ้า見てください。この本この本อ่ะเอาโคโซมาใส่นะคะ ก็จะเป็นこの本こそこの本こそนะคะ หนังสือเล่มนี้แหละ หนังสือเล่มนี้เท่านั้น เช่นこの本ปกติเราจะพูดว่าこの本は面白いですหนังสือเล่มนี้สนุกน่าสนใจ แต่เราเปลี่ยนเป็นこの本こそ面白いですหนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะ ที่แบบน่าสนใจอย่างนี้นะคะ เป็นการย้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาคาโซคุคาโซคุแปลว่าครอบครัวอ่ะใส่โคโซเข้าไปก็จะเป็นคาโซคุโคโซคาโซคุโคโซนะคะ แปลว่าครอบครัวเท่านั้น เช่นคาโซคุวะไทเซสึเดสครอบครัวสำคัญนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้โคโซดูก็จะเป็นคาโซคุโคโซไทเซสึเดสนะคะ ครอบครัวนี่แหละที่สำคัญแบบนี้เป็นต้นนะคะอะต่อมา เข็งโค เข็งโค แปลว่าสุขภาพ อืมเข็งโคโคโซ เข็งโคโคโซ สุขภาพเท่านั้น สุขภาพนี่แหละที่เป็นสิ่งที่สำคัญแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม เป็นการเน้นย้ำนั่นเองค่ะ ให้ต่อมา ไอ ไอ อ่ะ ความรัก อืม ไอโคโซ ไอโคโซ นะคะ ความรักนี่แหละ ความรักเท่านั้น แบบนี้เป็นต้นค่ะ เป็นการเน้นย้ำเนาะ ให้ ต่อไปนะคะ เราไปดูนะคะคำว่าโคโซนะคะ ที่ใช้กับคำกริยากันเลยดีกว่าค่ะ เวลาที่โคโซใช้คำกับคำกริยานะคะ จะเป็นโคโตโคโซ โคโตโคโซ เพิ่มคำว่าโคโตเข้ามาเป็นโคโตโคโซนะคะ วางไว้หลังคำกริยารูปพจนานุกรม กรณีที่เป็นกริยารูปพจนานุกรมนะคะ เราไปดูวิธีการใช้กัน เช่นคำว่าอารุคิมัส แล้วก็ผันเป็นรูปพจนานุกรมก็จะเป็นอารุคุโคโตโคโซ อารุคุโคโตโคโซนะคะ ไอ้จ้าเช่นตัวอย่างนี้นะคะ毎日歩くことこそ一番良い健康法です。もう一度毎日歩くことこそ一番良い健康法ですนะคะ ข้อนี้นะคะแปลว่าทุกวันนะคะ ทุกวันเดินเท่านั้นที่จะเป็นวิธีที่ทำให้สุขภาพดีที่สุด ทุกวันการเดินนะคะ เป็นวิธีที่ทำให้สุขภาพดีที่สุดแบบนี้เป็นต้นนะคะ กรณีที่เราผันเป็นรูปพจนานุกรมนะคะ จะต้องเติมโคโตโคโซ โคโตโคโซเท่านั้นนะคะ อันนี้จำไว้ดีๆเนาะ อ่ะ ต่อมา อ่ะต่อมานะคะ กรณีที่วางไว้หลังคำกริยารูปธรรมดา ที่นอกเหนือจากรูปพจนานุกรมใช่ไหมเมื่อกี้เซเซบอกว่ากริยารูปพจนานุกรมจะต้องเป็นโคโตโคโซแต่กรณีที่วางไว้หลังคำกริยารูปธรรมดา เช่นรูปตะ รูปไนรูปนักคัตตะนะคะ ก็จะใส่คาระโคโซใส่คาระโคโซถ้าผันเป็นรูปตะเคก็มาจากทาเบมัสตะก็เป็นทาเบตะนะคะทาไนก็มาจากคำว่าทาเบมาเซนใช่ไหมคะ ก็ผันเป็นรูปไนก็เป็นทาเบไนนะคะ ส่วนนัคตะก็มาจากทาเบมาเซนเดชตะก็จะเป็นรูปนัคตะนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูคำกริยารูปอื่นนะคะ ที่เป็นรูป plain form ทั่วไปรูปตะรูปไนรูปนาคตะยกเว้นรูปพจนานุกรมนะคะ เช่นคำว่าริวกะคุชิมัสตะแปลว่าการไปแลกเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นริวกะคุชิตะคาราโคโซริวกะคุชิตะคาราโคโซนะคะ ก็คือใส่คาราโคโซนั่นเองนะคะอ่ะตัวอย่างของเซนเซเช่น留学したからこそ日本語がわかるようになった。もう一度留学したからこそ日本語がわかるようになったนะคะ แปลว่าเพราะไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นนี่แหละนะคะ ก็เลยทำให้เราเข้าใจภาษาญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น เข้าใจภาษาญี่ปุ่นเลยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ กรณีที่เป็นรูปตะ รูปใน รูปนักคัตตะ กรณีที่เป็นคำกริยาก็คือจะผันเป็นรูป plain form แล้วก็ใส่คาระโคโซนั่นเองค่ะ อย่าสับสนกันนะคะ ระหว่างรูปพจนานุกรมกับรูปตะในนักคัตตะอ่ะต่อมา กรณีที่เป็นคำคุณศัพท์อีก็วางไว้หลังคำคุณศัพท์ได้อีได้เลย แต่ว่ากรณีที่เป็นคำคุณศัพท์อีนะคะ เราก็จะใส่คาระโคโซไม่ใช่ใส่โคโซนะคะ ใส่คาระโคโซนะคะอ่ะคุณศัพท์อีเช่นอิโซกาชิอิโซกาชิก็จะเป็นอิโซกาชิคาราโคโซอิโซกาชิคาราโคโซนะคะ ดูตัวอย่างของเซนะคะ忙しいからこそ家族との時間を大切したい。もう一度、忙しいからこそ家族との時間を大切したいนะคะอ่ะเพราะยุ่งนี่แหละถึงถึงอยากให้เวลาสำคัญกับคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่ายุ่งนี่แหละถึงอยากจะให้เวลาสำคัญกับครอบครัวนั่นเองค่ะ กรณีคำคุณศัพท์อีกก็คือใส่คาระโคโซนั่นเองนะคะคาโซคุของเซนเซลืมเติมเต็นเต็นนะคะพวกเราใส่เต็นเต็นตรงโซด้วยนะคะอ่ะต่อมา กรณีที่เป็นคำคุณศัพท์นะนะคะ ก็คือให้เติมดะหลังคำคุณศัพท์นะ แล้วก็เติมคาระโคโซนะคะ ตัวอย่างเช่นทัชกะอืมทัชกะนะคะทัชกะดะคาราโคโซทัชกะดะคาราโคโซนะคะอืมประโยคนี้ก็จะแต่งว่า 確かだからこそいろいろな音が気になるนะคะ確かだからこそいろいろな音が気になるนะคะแปลว่าแน่นอนเลยแหละฉันรู้สึกกังวลในเสียงต่างๆนะคะก็เหมือนแบบเราต้องการเน้นย้ำคำคุณศัพท์นะนะคะว่าแน่นอนเลยแหละสิ่งนี้แหละนะคะทำให้ฉันรู้สึกกังวลในเสียงต่างๆนะคะดังนั้นคำคุณศัพท์นะนะคะก็คือจะใส่ดักคาราโคโซแต่คำคุณศัพท์นะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะซึ่ง ส่วนมากก็จะเห็นที่เป็นคำนามเนาะแล้วก็คำกริยาที่เป็นรูปพจนานุกรมนะคะที่เห็นใช้บ่อยๆแต่ที่เซเพิ่มเข้ามาให้พวกเราเช่นคำว่าคาราโคโซนะคะเผื่อกรณีที่อ่ะแล้วคำคุณศัพท์อื่นเรา ต้องใช้ยังไงนะคะถ้าเป็นคำอื่นที่นอกเหนือจากคำนามก็คือจะต้องใส่โคโตโคโซกับคาราโคโซตามที่เซอธิบายเนาะส่วนคำนามนะคะก็คือใส่โคโซได้เลยแต่แน่ๆที่เห็นบ่อยๆนะคะส่วนมากจะเป็นคำนามนะคะที่เขาเน้นย้ำแล้วก็ใส่โคโซเข้าไปค่ะ ทีนี้ล่ะคะเราลองมาดูนะคะวิธีการแต่งประโยคนะคะโดยการใช้คำว่าโคโซนั่นเองค่ะ อ่ะดูจากอันนี้นะคะโคโทชิ絶対にジェイエルピーティーエヌいちに合格したいですนะคะ อืมถ้าเซจะแต่งประโยคนี้นะคะก็คือข้างหน้าใช่ไหมเห็นไหมคำว่าโคโทชิเป็นคำนามเซนเซต้องการเน้นย้ำคำนามคำนี้เซนเซก็จะเปลี่ยนจากคำช่วยว่าเป็นโคโซนะคะเป็น今年こそ絶対にジェイエルピーティーエヌいちに合格したいですนะคะประโยคนี้แปลว่าปีนี้เท่านั้นแหละปีนี้นี่แหละที่ฉันนะอยากจะสอบผ่านระดับ เอ็น หนึ่ง ภาษาญี่ปุ่นให้ได้นะคะดังนั้นนะคะถ้าเราจะบอกว่าโคโทชิวะก็ได้แต่เซนเซอยากเน้นย้ำว่าฉันจะทำให้ได้ในปีนี้นะอะไรเงี้ยค่ะเน้นย้ำในปีนี้ก็จะเปลี่ยนวะเป็นโคโซนั่นเองค่ะเซนเซบอกแล้วเนาะส่วนมากมันจะเจอกับคำนามซึ่งคำนามจะใช้เยอะมากนะคะ ดังนั้นพวกเราก็ลองฝึกแต่งดูนะคะอะต่อมาคาเร私の理想の男です彼私の理想の男ですนะคะประโยคนี้ถ้าจะแต่งก็จะบอกว่า彼こそ私の理想の男です彼彼こそ私の理想の男ですอืมอันนี้แปลว่าเขานี่แหละคือผู้ชายในอุดมคติของฉันนะคะเป็นการเน้นย้ำค่ะอืมต่อมา借金貯金もありませんดูจากประโยคนี้นะคะ借金こそないですがうん貯金もありませんもう一度ค่ะ借金こそないですがうん貯金もありませんนะคะประโยคนี้แปลว่านี่นะไม่มีหรอกแต่เงินฝากก็ไม่มีเหมือนกันนะคะประโยคนี้น่าสนใจนะคะ貯金こそないですがนะคะ貯金もありませんはい次今年の夏海へ行こうประโยคนี้ก็จะเป็น今年の夏こそ海へ行こうนะคะหน้าร้อนปีนี้นี่แหละ ไปเที่ยวทะเลกันเถอะนะคะอืมนะคะเป็นการเน้นย้ำว่าเนี่ยหน้าร้อนปีนี้นะเราจะต้องไปเที่ยวให้ได้นะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ลองมาดูเรนชูนิกันนะคะอ่ะให้คำว่าอิโซกาชิ休みがあるのは嬉しいですอืมอิโซกาชิเป็นคำคุณศัพท์อีใช่ไหมคุณศัพท์อีก็คือใส่คาราโคโซประโยคนี้ก็เลยจะแต่งว่าอิโซกาชิคาราโคโซ休みがあるのは嬉しいですนะคะอิโซกาชิคาราโคโซ休みがあるのは嬉しいですนะคะแปลว่ายุ่งนะสิพอมีวันหยุดเลยดีใจนะคะเพราะว่ายุ่งยุ่งเป็นประจำเลยนะคะ ต่อมา若いたくさんチャレンジした方がいいですนะคะ若いแปลว่าวัยรุ่นเป็นคำคุณศัพท์อีดังนั้นอีก็คือใส่คาราโคโซนะคะดังนั้นประโยคนี้ก็จะเป็น若いからこそたくさんチャレンジした方がいいです若いからこそたくさんチャレンジした方がいいですนะคะประโยคนี้แปลว่าวัยรุ่นนี่แหละที่ควรหาสิ่งที่ท้าทายให้กับชีวิตนะคะอืม若いからこそたくさんチャレンジした方がいいですね皆さんต่อมา海外に住みましたอืม自分の国の良さがわかるんだนะคะไกลๆก็คือต่างประเทศยาสุมิมาชิตะก็คือการอาศัยอยู่ต่างประเทศเห็นไหมเป็นรูปตะเคถ้าเป็นรูปพจนานุกรมรูปมัดเคเขาบอกว่าให้ผันเป็นรูปพจนานุกรมแล้วก็ใส่โคโตโคโซใช่ไหมแต่กรณีที่เป็นคำกริยารูปอื่นก็คือใส่คาราโคโซดังนั้นอันนี้เป็นรูปอื่นก็คือเป็นรูปตะเคก็คือจะใส่คาราโคโซก็จะเป็น海外に住んだからこそ自分の国の良さがわかるんだ。もう一度、海外に住んだからこそ自分の国に良さがわかるんだนะคะแปลว่าการอาศัยอยู่ต่างประเทศนี่แหละทำให้เราเข้าใจข้อดีของประเทศตัวเองนะคะ นี่じゃあ皆さんここまでわかりましたかถึงตัวนี้เข้าใจไหมคะในการใช้โคโซนะคะซึ่งไวยากรณ์ตัวนี้นะคะเป็นไวยากรณ์ที่เซนเซคิดไว้ว่าในอนาคตพวกเราจะต้องเจอแน่นอนแล้วก็เป็นไวยากรณ์ที่พวกเราสามารถใช้ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้เซนเซก็ขอจบ แค่นี้นะคะหากมีคำถามก็สามารถถามเซนเซได้นะคะให้จามาใต้มาโชว์บายบาย